สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับผม ชื่อนายสุเทพสุวรรณบันเทิงครับอายุหกสิบสี่ปีมาจากกรุงเทพครับ
วันนี้มาโชว์ความสามารถอะไรให้พวกเราดูคะวันนี้
ยิงปืนครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่
ไปเริ่มฝึกยิงปืนได้ยังไงคะ
ครับ
เรารู
ตอนอายุประมาณสิบสามเนี่ย
้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
พวกญาติญาติเนี่ย อากับน้าเขายิงทิ้งไว้
ไม่ว่าวันพรุ่งนี
เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเป็นแชมป์แม่นปืนให้ดู
้ มันจะเป็น
แกก็ถามว่า
เช่นไร
มึงรู้ไหมปืนกระบอกเท่าไหร่
ก็จะไม่เสียใจ
ผมบอกผมเป็นแชมป์โดยผมไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาท
กับสิ่งที่เราได้ท
มีไหมฮะในใจคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้มีไหมฮะ
มันต้องเป็นไปได้ถ้าเราเลือก
ำฟ้าและดินไม่เห็น
แล้วความฝันที่คุณลุงอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ไม่เป็นไร
อยากไปเลี้ยงอาหาร
ไม่ได้หวังให้ใคร
กับมอบของ
จดจำ
ให้กับคนแก่คนเฒ่าบ้านพักคนชราครับ
แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ
พร้อม ลูกโป่งปล่อยครับ
ไม่มีใครจดจำ
โอ้โห
แต่เราก็ยังคงใจ
ลูกสองมาแล้วครับลูกสามครับ ลูกสี่ครับ
จะปิดทองหลัง
โอ้โห ลูกห้าครับ
องค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรีในสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี้ คนดีไม่มีวันตาย
โอ้โหเด็กใจเลย
หนึ่งครับ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย
สุเทพครับเรื่องการทำบุญเลี้ยงอาหารนะครับให้กับ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
คนชราเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับผมแจ้งเรื่องไปยังผู้ใหญ่ธนาคารออมสินแล้วท่านอยากร่วมกุศลในครั้งนี้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทีมงานทราบมาว่าจริงๆแล้วคุณลุงมีความฝันสองอย่างอีกอย่างหนึ่งคุณลุงทิ้งไปเลือกสิ่งนี้เพราะว่าระลึกถึงคุณพ่อ
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรีในสิ่ง ใด แม้แต่ลมหายใจ
แต่ว่าทีมงาน
ก็ยอมพลี
ไม่อยากให้ทิ้งความฝันนั้นไปครับคุณลุงหันหลังแป๊บนึงครับสักครู่
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี้ คนดีไม่ มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย
ให้ฝันมันต่อไป